มาครับ วันนี้เราหมอกรอบที่ราชนาวีนะครับ เดี๋ยวโปรตูจะทีออฟแล้วก็ จะมีลูกศิษย์นะครับ คุณชิงนะครับ แล้วก็จะมีตัวผมเองนะครับ ดูโปรตูทีออฟครับ โอ้โห ขาดมาก นะครับ ก็วันนี้ผมไม่มี driver นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถ เล่นได้ดีไหมนะครับ ในสภาวะที่ไม่มีหัวไม้หนึ่งครับ วันนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่ มีอายุกอล์ฟอยู่สัก
Alignment alignment
5 เดือนกว่านะครับ เกือบ 6 เดือนละ ขยันครับ ตีซ้อมทุกวัน อนาคตไกล รูปร่างดี
Your body
โอ้โห พุ่งไปสวยงามครับ เดี๋ยวต้องให้โปรตูมาถ่ายให้หน่อย ไม่มี driver ครับวันนี้
ต่อให้ทุกคน
เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนครับ
สนามราชนาวีสั้นๆแค่นี้ใช้ driver
อ่ะ
เวอร์ไปแล้ว
เอาผมเป็นนักเรียนไม่เป็นไรผมโดนต่อ
ดูนะครับโปต๊ะ อ้วนตุ๊
โอ้โห
ไปแล้วครับ
ไปอยู่ด้วยกันกับ
สวยงาม
ผมตี driver เลย
สวยงามครับกิฟครับ
โอ้ หลุมนี้ระยะเท่าไหร่ได้พี่200 นิด
สองใช่ค่ะ200นิด
ๆครับทีออฟมาด้วยเหล็ก6เหลืออยู่101นะ ก็ หลุมนี้ที่นี่หลุม1ก็ประมาณสัก200นิดๆเกือบ300หลาครับ เทียมมาด้วยเหล็ก6ของผมก็จะเหลือ100ของพี่ชิงนี่น่าจะประมาณสัก70ได้ไหมมันเหลือเท่าไหร่เลยพี่แคดดี้
80
80นะครับ โอเค เล็งเรียบร้อยไปครับ โอ้โห สวยนะเนี่ย ออนไหมเดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวไปดูเป็นลูกของโปรตุนะครับ โปรตุตีช็อต2มาแล้วนะครับ ก็อยู่หน้ากรีนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูครับ เรียกว่า เป็นสไตล์ ซีเนียร์นะครับ ลูกชิป เอาละครับ โอ้โห เนียนมากครับ ต่อด้วย ชิงนะครับ คุณชิงเมื่อกี้ตีมานะครับช็อต2 80 ลายอยู่ข้างๆมันจะเล่นลูกชิปกลับเข้ามานะครับ ส่วน ในซ้ายมือในจอนี้จะเป็นลูกของผมนะครับ มาแล้วครับ โอ้ เลยไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวมาดูผมชิปไม่ชิปละ พัดละ
ได้เขาผ่านไหม
ครับ ก็มี101อยู่ในระยะ ไม่ออนครับ
ได้
ต้องพัดนอกกรีนเลยครับ
พัดไปตามลายที่เราเล็งไว้ไม่ต้องสนใจหลุมละ
ผมก็จะเก็บพาไปนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่ชิงนะครับ พัดพานะครับ
ประโยชน์นะพัดก็คือ stroke ก็ stroke เลย
มาครับ โอ้ ขาดน้ำหนักไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ
ยังมีหยอด
ไม่เป็นไร หนึ่งนะครับ
ที่ ระยะแค่นี้ก็จุดสำคัญ
โค้งมาดูระยะ เรียกว่าระยะไข่สั่นนะครับ ถ้าเป็นในทัวร์นาเมนต์นะครับ ระยะนี้
ซ้ายปาก
โปรหลุดมาเยอะแล้ว แต่ไปดูแอมเมเจอร์ครับ
ซ้ายปาก อย่าไปล็อกแขนอย่าไปล็อกมือปล่อยแล้วตี
มาแล้วครับ โอ้โห เกี่ยวนิดเดียวครับ นี่นะครับ ในทัวร์นาเมนต์นะครับ จะเรียกว่าระยะที่ก้ำกึ่งนะครับ โปรหลายท่านก็จะหลุดเหมือนกันนะครับ ระยะนี้พี่ชิงก็โดนไปด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ที่หลุมหนึ่ง นะครับจบที่หลุม1นะครับโปรตุ๊ก็เก็บพาไปนะครับคุณชิงนี่น่าจะเป็น1 3 4 5 6 double นะครับ ส่วนผมนะครับหลุม1ไม่มีหัวไม้นะครับก็ทำสกอร์ที่พานะครับออกมาด้วยเหล็ก6เดี๋ยวเราไปดูหลุมต่อไปกันครับ โอเคมาต่อกันที่หลุม2นะครับสนามราชนาวีเมื่อกี้แคดดี้บอกว่าระยะ285นะครับเป็น หลุมนี้ผมตั้งชื่อว่าหลุมเบนแล้วกันนะครับเบน285นะครับ ทีออฟโดยโปรตุ๊นะครับ มาดูกัน โอ้โห เนียนจริงครับ แม่ senior style นะครับคนนี้ ไม่ธรรมดา ครับเดี๋ยวให้พี่แคดดี้ถือให้หน่อยละกัน เอาละครับ หลุม2เหล็ก3ครับ ทีออฟออกไปแล้วเดี๋ยวไปดูกัน มาดูคุณชิงครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับกลางแฟร์เวย์อีกแล้วมาเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับลูกผมอยู่ตรงนี้ เหลือเท่าไหร่เอ่ยพี่แคดดี้เหลือ100นะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว ผลลัพธ์น่าจะอ่อน นะครับ tee off มา285นะครับเหลือประมาณ100เหล็ก3ก็ประมาณสัก180 190นะครับ ด้วยคุณชิงนะครับ จะมาด้วย driver น่าจะเหลือประมาณสัก 50-60 หลาเท่านั้น กรีนจะอยู่หลัง ต้นไม้คู่กันนะครับ ไปแล้วครับ อ่อนไว้เอ่ยอ่อนไว้ก่อน โอ้สั้นนิดเดียวสั้นนิดเดียวไม่เป็นไรครับ สั้นนิดเดียวครับ เดี๋ยวรีบไปดูลูกโปรโตนะครับ เรียกได้ว่าไกลที่สุดเลย ครับ ต้องเล่นข้ามต้นไม้นะครับลูกนี้ธงหลังทรายนู่นเลยครับถือว่าเป็น ทิศที่เข้ายากอยู่นะครับ ไปแล้วครับข้ามต้นไม้ไปแล้ว เลยนะครับลูกนี้เลยครับโอเค ดูครับช็อต3ของคุณชิงนะครับก็ ตีมาอยู่ข้างกรีนครับระยะชิปนิดหน่อย ไม่ยากครับไม่ยาก โอ้สวยมากโอ้โหเกือบลงครับเกือบลงน่าจะพานะครับน่าจะกิฟไปแล้วนะครับ
เบอร์ดี้แล้ว
ออกโปโตออนนะครับอยู่ข้างหลังนู่นครับพัตเบอร์ดี้นะครับ โปโตอยู่ด้านนู้นเลยครับ ส่วนลูกของผมก็อยู่ข้างๆพี่ชิงนะครับ จาก100หลาเหลือประมาณสักครึ่งคันธงได้ ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โปโตจะโชว์ skill นะครับ
ว้า
โทรไปโทรไป
<laughs> โทรศัพท์ไปพัดไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เออเรียบร้อยแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับมือเดียวครับ เฮ้ย
แม่เจ้าแม่เจ้า
เฮ้ยโอ้โหนี่ครับความเก่าของซีเนียร์ครับ
ฟ้าพัดมือเดียวลูกมันยังโลเลย
มัน
ครับถ้ามัน
ก็เลยเป็นงั้นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอก
โดนจุดที่โล
คือถ้า fundamental มันได้มือเดียวมันก็ได้
ใช่ครับใช่
เออ เฮ้ยโกหกโกหกทำไมอ่ะ
ลายเข้าตาครับ
ทำงานอยู่ เออ ครับ
เอ้เบอร์ดี้ มาดูโปโตนะครับ หลังจาก skill senior นะครับ พัตต์มือเดียวมานะครับ <laughs> โอ้โหหยุดครับหยุดหน้าหลุมนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในทีวีนะครับมันเกิดขึ้นจริงนะครับ <laughs> มาดูคุณชิงนะครับ อึ๊บเรียบร้อยครับ เก็บพาไปได้เดี๋ยวไปดูหลุม3นะครับ ก็ จากการออกรอบวันนี้
แต่ป้าพัดมือเดียวยังโลเลยอ่ะ คือมันได้ก็คือได้ครับ
คุณชิงได้พานะครับ โปโต้นี่เซฟพาแต่ว่าขอบปากหลุมส่วนผมก็เทียบมาด้วยเหล็ก3ครับ ต่อด้วย เวท56นะครับ ก็ได้เบอร์ดี้ไป เดี๋ยวไปดูกันที่หลุมต่อไปครับ มาต่อกันที่หลุม3นะครับพา3ระยะแคดดี้บอกว่า150หลานะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เหล็ก9นะครับ เดี๋ยวมาดูโปรตุทีออฟกัน โอ้โห แน่นมากครับ แน่นมาก โอ้โห ดูสวยครับ โอ้ สั้นไปนิดเดียวนะครับ จาก คุณชิงนะครับ ก็เล่นมาประมาณอย่างที่กล่าวครับ 5 เดือนเต็มที่ 6 เดือนไม่เกินนี้ครับ บอกว่าเก่งมากครับ เก่งมาก โอเค มาดูทีออฟนะครับ ไปแล้วครับ พุ่งออกไปแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โห อยู่ข้างกรีนนะครับ เดี๋ยวมาดูผม
โตแล้วโตแล้ว
ตาตีด้วยเลข9
150
ตัวลมนะครับ
ตีรวมเป็น160
เต็มมากเลยครับ ไปนู่นแล้วครับ
คนละทาง
ขับขาขับเฮาไปแล้ว
คนละทางสามคนคนละซ้ายขวากลาง
ลูกผมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับครับ ตกที่ไม่ดีครับ เดี๋ยวไปดูว่าเซฟพาได้ไหมนะครับ ส่วนคุณพ่อนะครับกับพี่ชิงก็จะอยู่ข้างๆนะครับ ก็ได้ชิปกันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มารอเซฟพากันเดี๋ยวมาดูโปรโตนะครับ โตมาแล้วครับ โอ้ใกล้มาก ยังเลยนะครับ โอ้โห ครับ ก็ อยู่ในระยะที่ต้องเซฟพากันทั้ง3คนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เซฟพาครับ นะครับ ผมก็ไม่ลงนะครับ ในโบกี้ไปครับ เมื่อกี้เบอร์ดี้มาโบกี้เลยครับ งูเห่าเข้าบ้านนั่นเองครับ โอ้โห ผ่านปากไปนิดเดียวนะครับ เยี่ยมแล้วครับ เยี่ยมแล้ว เก็บครับ เก็บ ได้เลยพี่ชิง ได้เลย กูไปจบ
ปล่อยให้อิสระหน่อยปล่อยแค่มันบังคับมันตรงๆต้อง
โอเคครับ โบกี้ไปนะครับ
เครียดเลยไอตอนจบเลยเครียด
ไอตอนจบ <laughs> มาดูโปโต้นะครับ เซฟพากันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เฉียดอีกแล้วครับ เฉียดอีกแล้วนะครับ นะครับ ซีเนียร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเฉียวไปเฉียวมานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูหลุมต่อไปครับ สรุปสกอร์หลุมนี้ก็คือโบกี้ทั้ง3ท่านนะครับ หลุมนี้สวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน